แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเรา จะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ได้เป็นเหมือนเก่า แต่เรา ก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก
ในโอกาสที่นักเรียน จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะซึ่งว่าเป็น รุ่นที่ครูได้สอน นะเป็นรุ่นที่ครูได้สอนด้วยก็เลยอยากจะอวยพรให้นักเรียนเนี่ย ประสบความสำเร็จ ในการเรียนในชั้นที่สูงขึ้นไปให้มีความตั้งใจมุมานะ ให้นักเรียนได้ประสบความสำเร็จ ทุกคน นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี
ต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้
ค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะ ซึ่งเป็นวันปัจฉิมนิเทศ ก็ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบปีการศึกษานี้นะคะแปดปีเต็มที่นักเรียนได้เข้ามาสู่โรงเรียนบ้านท่าประดู่ ครูก็ได้ ตั้งใจนะคะ อบรมบ่มนิสัยนักเรียนครูไม่ใช่ให้เฉพาะความรู้อย่างเดียว แต่ครูต้องปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เธอเป็นคนดีนะคะ ทีนี้หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านท่าประดู่ไปแล้ว ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะได้ไปเรียนต่อ ในโรงเรียนที่ ดีกว่าแล้วก็ชั้นสูงสูงขึ้นนะคะ คือย้อนถึงอดีตครูเคยทำโทษนักเรียนดุด่าว่ากล่าวเคยตี แต่ครูก็ทำไปด้วยความรักนะคะ ทีนี้นักเรียนไปอยู่ที่อื่นนะคะ มันผิดจากโรงเรียนเรา เพราะโรงเรียนเราอยู่แบบแบบครอบครัวนะคะ ทีนี้ครูก็เป็นห่วงนักเรียนนะคะ นักเรียนก็ตั้งใจจงตั้งใจนะคะ ศึกษาหาความรู้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะเป็นคนดีของครอบครัว คนดีของประเทศชาตินะคะ ครูก็ขออำนวยอวยพรให้นักเรียนจงประสบแต่ความสุข แล้วก็จบการศึกษาดีๆ มีงานทำนะคะ มีอนาคตที่ดี จะได้เป็นพลเมืองดีของครอบครัวและก็ของชาติต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ของครูที่จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ ขอให้ทุกคน จบไปเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ตั้งใจมีความตั้งใจที่จะ ศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพ เพราะว่าบางคนไม่ได้ไปเรียนไปเรียนต่อนะคะ แล้วก็ ขอให้เป็นคนดีตลอดไป
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันนั้นไม่
เราเอ่อบางคนก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะ ในการที่ว่าครูได้ว่ากล่าวตักเตือนไปนะคะ แต่ที่ครูได้ว่ากล่าวตักเตือนลูกไปนะคะ ก็เพื่อความปรารถนาดีและก็ความรักที่มีต่อทุกคนนะคะ เอ่อซึ่งลูกก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นลูกของครูเองนะคะ เพราะว่าลูกครูก็อยู่ป หก ด้วยนะคะ ในช่วงตอนนี้นะคะ เอ่อมาถึงวันนี้นะคะ วันที่ ลูกของเอ่อลูกศิษย์นะคะ จะก้าวออกจากโรงเรียนบ้านท่าประดู่ไปนะคะ เอ่อ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ เป็นเด็กดีแล้วก็อย่าลืมการเรียนนะคะ ให้ตั้งใจเรียนนะคะ เอิ่มให้ทุกคนประสบผลสำเร็จก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะเอิ่ม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ครูอยากจะฝากไว้ก็คือให้ลูกเนี่ยนะคะ เป็นคนดีนะคะของสังคมนะคะ อยู่ที่ไหนก็จะปลอดภัยนะคะ ก็ขอโชคดีค่ะทุกท่านค่ะ
ใจ วันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ใน
ก็ก่อนอื่นนะคะ ครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป หก ปีนี้นะคะ ที่จบการศึกษานะคะอ่ะจบไปแล้วก็นักเรียนก็ต้องไปสู่โลกกว้างใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องมีความตั้งใจ เอ่อแล้วก็มีการแยกแยะถูกอะไรควรไม่ควร แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนจบ จนถึงปริญญานะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในชีวิตต่อไปค่ะ
อย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนสำหรับ ในปีนี้นะคะ คุณครูก็แสดงความดีใจด้วยที่ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังไงคุณครูก็ขอฝากนะคะว่าอย่าทิ้งการเรียนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ และก็ในขั้นต่อๆไป ความอดทนเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จคุณครูขอให้นักเรียนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับครูนะครับ ขอให้ ลูกๆป .หก ทุกๆคนนะ หลังจากจบไปแล้วนะครับ ขอให้โชคดีเนาะ และก็เป็นคนดีของสังคม นะครับ เอ่อถึงแม้ว่าอาจจะดื้อบ้างซนบ้าง แต่ครูก็ยังรักนะครับ และก็คิดถึง หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะกลับมาเยี่ยมโรงเรียน เยี่ยมครูครูเขาบ้างนะ
ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
สวัสดีนักเรียนปหก ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นครูก็ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับทุกคนที่จบในปีการศึกษานี้ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่เราใฝ่ฝันเอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ถึงครูจะได้สอนพวกเราแค่หนึ่งปี แต่ครูก็มีความสุขและสนุกทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้สอนป หก พวกหนูก็เป็นเด็กดีน่ารักอย่างนี้ ครูก็ขอให้เป็นเด็กดีน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกลับมาหาครูบ้างกลับมาหาโรงเรียนแห่งนี้บ้างนะคะ ครูรักทุกคนนะคะ
ช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง